สวัสดีค่ะ ดิฉันดริญญาสุวรรณบุตรหัวหน้ากลุ่มช่วยเหลือเกษตรกรและโครงการพิเศษสำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดหนองคายค่ะ วันนี้เราพาทุกท่านนะคะมาเยี่ยมชมอำเภอสังคมจังหวัดหนองคายค่ะ เป็นอำเภอหนึ่งนะคะของจังหวัดหนองคายที่มีทัศนียภาพสวยงามนะคะ แล้วก็มีแหล่งท่องเที่ยวจำนวนมากค่ะ ใครที่สนใจมาเที่ยวในช่วงนี้นะคะ ก็จะได้ชมหมอกนะคะ แล้วก็ชมทัศนียภาพสองฝั่งแม่น้ำโขงเลยนะคะ แล้วก็ท่านที่มานะคะ นอกจากจะมาแวะเที่ยวแล้วนะคะ ก็อย่าลืมแวะชิมนะคะ แล้ววันนี้นะคะ มีสินค้าอีกหนึ่งตัวที่อยากจะแนะนำให้ท่านได้รู้จักนั่นก็คือโกโก้ค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเรามีการลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือระหว่างกลุ่มเกษตรกร ผู้ปลูกโกโก้นะคะ แล้วก็ผู้ประกอบการร้านอาหารและเครื่องดื่มในอำเภอสังคมนะคะ ที่เข้าร่วมจำนวน แปด ร้านนะคะ เพื่อเป็นการจัดจำหน่ายสินค้านะคะ แล้วก็ผลิตภัณฑ์แปรรูปของโกโก้ ภายใต้แบรนด์นาคีโกโก้หนองคาย จะเป็นยังไงเดี๋ยวทุกท่านไปชมกันค่ะ
ครับกราบเรียนนะครับก็วันนี้เป็นวันหนึ่งนะครับที่ สหกรณ์การเกษตรสังคมนะครับร่วมร่วมมือกับร้านประกอบการกาแฟเครื่องดื่มต่างๆในอำเภอสังคมเก้าแห่งด้วยกันนะครับก็กราบเรียนเป็นความร่วมมือในการเพิ่มช่องทางการตลาดให้กับ ผู้ผลิตสินค้าโกโก้นะครับภายใต้แบรนด์โกโก้นาคีโกโก้จังหวัดหนองคายนะครับก็กราบเรียนว่าเป็นการร่วมมือกันเพื่อเพิ่มช่องการจำหน่ายให้ผลิตภัณฑ์โกโก้เราเนี่ยมีช่องการจำหน่ายมากขึ้นนะครับซึ่งวันนี้ก็มีการ MOU ร่วมกันทั้งสองฝ่ายแล้วกราบเรียนว่าทางจังหวัดนะครับหนองคายโดยผมกับทางเกษตรและสหกรณ์จังหวัดเนี่ยพร้อมกันนะครับที่จะหนุนนำนโยบายให้โกโก้เนี่ยเป็นสินค้าที่ขึ้นชื่อของอำเภอสังคมจังหวัดหนองคายอีกสินค้าชนิดหนึ่งครับ
จากสถานการณ์ของราคายางพาราที่ไม่ค่อยจะสู้ดีนักนะครับทางรัฐบาลเองโดยกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก็ได้มีนโยบายในการที่ จะให้แต่ละจังหวัดได้ มองหาลู่ทางในการที่จะหาสินค้าการเกษตรตัวอื่นที่อาจจะมาทดแทนในพื้นที่ของการปลูกยางพาราหรืออาจจะไปปลูกในพื้นที่อื่นเพื่อที่จะ เป็นสินค้าการเกษตรที่มีมูลค่าสูง ในส่วนของจังหวัดหนองคายเองก็ได้มามองเห็นว่า ในโดยเฉพาะอย่างยิ่งในพื้นที่อำเภอสังคมเนี่ย ตามข้อมูลของทางกรมพัฒนาที่ดินก็พบว่าเป็นพื้นที่ที่มีความเหมาะสมในการปลูก โกโก้นะครับก็เลยได้ นำเอาโกโก้เนี่ยมาเป็นสินค้าเกษตรทางเลือกหนึ่งของของจังหวัดนะครับโดยก็จะมีเป้าหมายในการที่จะส่งเสริมให้เกษตรกรในพื้นที่ของจังหวัดโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ในพื้นที่ของอำเภอสังคมจังหวัดหนองคายเนี่ยได้มีการปลูกโกโก้กันในพื้นที่ก็ประมาณ หนึ่งพัน ไร่นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพื่อที่จะไม่ให้ มีปัญหาทางด้านการตลาดติดตามมาในภายหลัง แล้วก็ในปัจจุบันนี้เราก็สามารถที่จะขับเคลื่อนไป ได้แล้วนะครับโดยได้รับความ กรุณาจากทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับแล้วก็ ในส่วนของทางรัฐบาลเองก็ได้รับความกรุณาจากทางท่าน รองนายกรัฐมนตรีนะครับท่านสุพัฒนพงษ์พันธ์มีเชาท่านก็ได้ให้การสนับสนุนงบประมาณนะครับในการที่จะมาขับเคลื่อนในส่วนของจังหวัดนี้ก็จะขับเคลื่อนในเรื่องของการส่งเสริมพื้นที่ของการปลูกนะครับก็คือ ตามเป้าหมายที่เราได้กำหนดเอาไว้ก็คือ หนึ่งพัน ไร่แล้วก็ในส่วนของงบของ ท่านรองนายกรัฐมนตรีก็จะเป็นงบที่จะมาในส่วนของการที่จะสร้างมูลค่าเพิ่มนะครับซึ่งโกโก้นี่ก็เป็นพืชที่สามารถที่จะแปรรูปไปเป็นผลิตภัณฑ์ได้หลายๆตัวนะครับตรงนั้นก็จะเป็นเป้าหมายของทางจังหวัดนะครับในการที่จะสร้างรายได้สร้างมูลค่าเพิ่มกับสินค้าโกโก้นะครับ เมื่อ วันที่ สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมาก็ได้มีพิธีลงนามนะครับพิธีลงนามร่วมกับ สถานประกอบการก็คือร้านกาแฟร้านอาหารนะครับที่สามารถจำหน่ายผลิตภัณฑ์โกโก้เนี่ยครับในพื้นที่ของอำเภอสังคมจำนวนแปดร้านนะครับเพื่อที่จะ เป็นความร่วมมือซึ่งกันและกันก็คือในส่วนของพี่น้องเกษตรกรที่ปลูกโกโก้ก็ จะผลิตโกโก้ให้ได้มาตรฐานอย่างน้อยก็ เกษตรดีที่เหมาะสมหรือว่า จี เอ พี นะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็จะมาแปรรูปนะครับแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของโกโก้ผงหรือว่าจะเป็นเรื่องของ ผลิตภัณฑ์อื่นๆนะครับ ก็ ผลิตภายใต้เรื่องของมาตรฐาน เรื่องของ สถานประกอบการที่มีมาตรฐานแล้วก็ ในส่วนของที่เป็นเรื่องของอาหารก็จะ ขอรับรองในเรื่องของ มาตรฐานอย.จากทาง กระทรวงสาธารณสุขก็คือทางสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนะครับอันนี้ก็เป็นเป็นเป้าหมายที่ที่เราจะได้ดำเนินการในต่อไปนะครับแล้วก็ สหกรณ์การเกษตร สังคมจำกัดนี่ก็จะเป็นองค์กรที่จะทำหน้าที่เป็นตัวกระจายรวบรวมแล้วก็กระจายสินค้าไปยังสถานประกอบการร้านกาแฟนะครับร้านกาแฟร้านอาหารนะครับในเบื้องต้นนี่จำนวนจำนวนแปดร้านที่เราได้มีการ ลงนามในบันทึก ข้อตกลงความร่วมมือกันหรือที่เรียกกันว่า MOU ไปเมื่อวันที่ สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมานะครับก็จะทำให้ในเรื่องของธุรกิจทางด้าน โกโก้เนี่ยนะครับมีความมั่นคงมีความมั่งคั่งแล้วก็ยั่งยืนต่อไปครับ
และก็ในส่วนของสำนักงานสหกรณ์จังหวัดหนองคายนะครับ โดยกลุ่มส่งเสริมสหกรณ์สองก็เข้ามากำกับแนะนำดูแลส่งเสริมนะครับ ในส่วนของสหกรณ์การเกษตรสังคมจำกัดนั้นก็ได้สนับสนุนในส่วนของเงินทุน นะครับ แหล่งเงินทุน เรื่องของเงินกู้ อัตราดอกเบี้ยดอกเบี้ยต่ำ นะครับ เพื่อให้ บรรดาสมาชิกสหกรณ์ได้นำไป เป็นทุนในการ ผลิตหรือปลูกโกโก้นะครับ
ครับในด้านผลิตภัณฑ์นะครับเราก็เริ่มต้นตั้งแต่ การสกัดไขมันจากเมล็ด โกโก้ ในส่วนที่เป็นเป็นเป็นเนื้อของเมล็ด นะก็จะนำมาทำเป็นเป็นผง นะเขาเรียกว่า powder โกโก้นี่แหละนะครับทีนี้หลังจากนั้นนะครับ ทางกลุ่มของเราก็ได้ตกลงกันว่าจะให้ สมาชิกเนี่ยได้นำผลิตภัณฑ์เบื้องต้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นไขมันไม่ว่าจะเป็นผง powder ไปแปรรูปเป็น พวกประเภทขนมอย่างเช่นขนมบราวนี่ คุกกี้นะครับเครื่องดื่มเป็นน้ำผลไม้จากโกโก้ หลังจากที่เราทดลอง ได้ชิมได้แปรรูป จนมีรสชาติที่คงที่แล้วผลิตภัณฑ์ทุกตัวนะครับทุกตัวเนี่ยจะอยู่ในภายใต้แบรนด์ นาคีโกโก้ หนองคาย
ดีใจนะครับที่ทางร้านได้ช่วยกลุ่มเกษตรกรที่ผู้ปลูกโกโก้นะครับที่นำผลผลิต ที่ปลูกมาเพื่อเพื่อมาทำผลิตภัณฑ์ ในการจำหน่าย แล้วก็เป็นเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพที่ สอดคล้องกับทางร้านเราอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นผงโกโก้ น้ำโกโก้หรือว่าขนมทำเป็นบราวนี่ช็อกโกแลตนะครับที่กลุ่มกลุ่มเกษตรกรที่ทำมา ผมลองชิมดูแล้วรู้สึกว่ามันจะ ก็คุณภาพใช้ได้ครับแล้วก็ถือว่าดีเลยแหละครับ ที่มันสอดคล้องกับร้านเราที่ที่จะมาจัดจำหน่ายให้กับ ผู้บริโภคหรือลูกค้าที่เข้ามานะครับแล้วก็เรามีความยินดีที่จะสนับสนุนตรงนี้นะครับ
อำเภอสังคมจังหวัดหนองคายเป็นอำเภอที่ มีลักษณะทางภูมิประเทศสภาพภูมิอากาศนะครับ สามารถที่จะปลูกโกโก้นะครับ ในพื้นที่ได้ซึ่งจังหวัดหนองคายเองนะครับได้ส่งเสริม ให้มีการปลูกโกโก้ในพื้นที่นะครับเพื่อ ให้เกิดรายได้กับพี่น้องประชาชนเกษตรกรนะครับและในขณะเดียวกัน การปลูกโกโก้เนี่ยยังเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวในพื้นที่ด้วยนะครับ นอกจากกายภาพที่ สภาพภูมิอากาศที่เหมาะสมแล้วนะครับอำเภอสังคมก็มีเรื่องของการท่องเที่ยวที่โดดเด่นที่สุดอำเภอหนึ่งในในจังหวัดหนองคายเพราะว่าอำเภอสังคมเองนะครับ สามารถที่จะท่องเที่ยวได้ทั้งปีนะครับการท่องเที่ยวในในยุคนี้อำเภอสังคมพวกเราได้วางแผนกัน การท่องเที่ยวทุกคนเข้ามาในพื้นที่ ต้องได้ประสบการณ์ด้วยนั่นหมายความว่าต้องเห็นกระบวนการการปลูกโกโก้การดูแลรักษาการผลิตการผลิตนะครับและก็การใช้ประโยชน์อื่นๆจากจากโกโก้เพื่อที่จะ ให้คนได้เรียนรู้และก็เราส่งเสริมการท่องเที่ยวแล้วก็เกิดให้ให้เกิดรายได้ในพื้นที่ด้วยนะครับ